นี่นะครับท่านประธานในพิธีนั้นได้เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ท่านรองปลัดนะครับ
ท่านรองปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองจันทนิมิต
ในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อ 1. พัฒนาร่างกาย อารมณ์ สังคมของเยาวชนเป็นหลัก รวมถึงประชาชน 2. พัฒนาคุณภาพของเยาวชนไทย
ด้วยรัฐบาลได้ตระหนักถึงความสำคัญของเยาวชน ซึ่งเป็นทรัพยากรมนุษย์ และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติ ให้เยาวชนเจริญงอกงามในทุกด้าน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
เทศบาลนะคะ ท่านอังคณาราความสุขนะคะ ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศบาลโครงการดีๆนะคะ ก็เกิดขึ้นที่เทศบาลเมืองจันทนิมิตนะคะ โดยเฉพาะจันทนิมิตคัพครั้งที่ในวันนี้นะคะ
และความสนุกความตื่นเต้นกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะ